นี่ คือพระอุโบสถของวัดโพรงอากาศครับ ครับ โอ้ฉลามไม่กล้านะครับฉลามกลัวควายมันตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ อ้าม เอาเลย เจ้าควายกินใหญ่เลย ได้ไหมครับ ได้ตักได้อยู่นะ ปึ๋ม ตุ๋ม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 กันเลย เอามาพ่ออุ้ม
Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ ฉลามมาที่วัดโพรงอากาศครับฉลามอย่าเดินเข้าไปลูก ขี้ควายเต็มเลย ดูห่างๆอย่างห่วงๆได้ไหม มาถึงก็เดินมาชมควายเผือกเลยนะครับ นั่นควายเผือกมีทั้งหมด4ตัวเลย เห็นไหมครับ ไปไปไปตรงอื่นก่อน มาวัดแล้วก็ต้องเข้าวัดกันก่อนนะครับ นี่ คือพระอุโบสถของวัดโพรงอากาศครับ ฉลามขึ้นไปข้างบนไหม ขึ้นไปข้างบนนู้นไหม ข้างบนนู่นไงข้างบนด้านบนไงไปกันไหมครับ ไม่อ่ะแล้วเราจะไปไหนอ่ะไปเลี้ยงปลาล่ะ เลี้ยงปลาไหม ปลาไปเลี้ยงปลากัน มาเดินลงมา ควายนั่นควายเขารออาหารหรือเปล่า ไม่อะควายไม่ได้รออาหารนะแต่เขามองเราอยู่นะฉลาม ให้ไหมเลี้ยงควายไหม เลี้ยงควายตรงนี้ไหม ทางนี้เดินได้ทางนี้ไม่เลอะ มาครับ ฉลามจะเลี้ยงควายนะ เอาอะไรเลี้ยงอ่ะ นี่เป็นกำอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อกำเท่านี้ไงค่อยเลี้ยงกำเท่านี้ เอาไหม เอาอ่ะหยอดกระปุก หยอดก่อนหยอดก่อนอ๋อเอาอันนั้นได้อ่ะ ไปดิเอาไปดิ ไปดูซิเขากินไหม อ้าวไป เดี๋ยวพ่อถือให้ก่อน เดี๋ยวเราข้ามไม่ได้นะ อึบอ่ะจับมือพ่อ ข้ามได้ไหมมันใหญ่มากเลย อึบ โอเค อ้าวถือ ให้ควายเลย เดินเข้าไปดิ <laughs> กลัวละ อันนี้นี่เอาพ่อเอาวางไว้ตรงนี้นี่วางไว้ตรงนี้ก็ได้ไหม เอาเลย เจ้าควายกินใหญ่เลย เอาตัวนู้นอยากกินด้วยทำไงอะฉลามต้องเอาอีกมัดแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว เอาลุกกันมาอีกเต็มเลยหญ้าเขาหมดแล้ว อ้าว ก็นอนกันอยู่อะเราอะ หมดแล้วลูกหญ้าหมดแล้วอะต้องรอให้เขามามัดไว้นะ มีแต่ฟางอะเรายกไปให้เขาไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาว่าเอาเก็บร่วงๆไปเหรอแล้วเราจะเดินไปได้ไหม พ่ออุ้มไหม <laughs> มีอันเดียววะ จับอันนี้ด้วยนี่เป็นสองอัน ถือไว้ เดี๋ยวพ่ออุ้มไปแล้ว พ่ออุ้มไปไหมครับ เขาอยู่ในคอกเขาออกมาไม่ได้หรอกยื่นใกล้ๆเด้ ไหนยื่นตัวนี้ยื่นตัวนี้ ตัวนี้กินไหม งาม ยื่นในตัวนี้เลยยื่นเลย ไม่ถึงไม่ถึง ถึงนะ ใส่ไว้ใส่ไว้ นี่เก็บร่วงๆไหม เก็บที่ร่วงๆ <laughs> หญ้ามัดหมดแล้วเก็บที่ร่วงๆไปไหม อ้ำไงให้ควายอ้ำเลย อุ้ย โอ้ยเขามันติด เขามันกระแทกเลย อามเห็นควายส่งสายตาเปล่า ควายมันส่งสายตาเลยนะ มันอ้อนวอนขนาดนี้เลยนะ หมดแล้วลูกหมดแล้วปะ ใส่ไว้ใส่กระบะไว้ <laughs> ไม่ต้องกลัวเขาออกมาไม่ได้ลูก นี่ไงเก็บตรงนี้ไงนี่เก็บแล้วใส่กระบะนี่ไว้นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเขามากินเองเห็นไหม เก็บไปน่ะเก็บที่เท้าเลยเก็บใส่กระบะไว้ นี่เขาไม่เห็นนี่เอาอันยาวๆนี่ ข้างหลังเราเห็นไหมอันยาวๆเห็นไหม เก็บใส่ไว้เลย นี่เขากินแล้วเห็นไหม <laughs> อ๋อนู่นลูกพี่เขามานะสิเขาเห็นรถลูกพี่เขาแล้วไปกัน ตรงนี้อีกตรงนี้อีก ข้างล่างฉลามข้างล่างหน่อยเก็บมาเลยเก็บมาเลย เก็บมาเยอะๆเลย เก็บเอง แหม อันใหญ่ทำไมเราไม่หยิบอันใหญ่ล่ะเราหยิบอันเล็กทำไมอันเนี้ยอันใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้เก็บไปเก็บไปอ้าวเก็บให้แล้ว ให้เขาแล้วให้เขากินแล้ว <laughs> เก็บใส่กระบะไงนี่ใส่กระบะไว้ ไม่ต้องกลัวไง กลัวเขาดึงมาล่ะ มาใส่กระบะไว้ ครับ โอ้ฉลามไม่กล้านะครับฉลามกลัวควายมันตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ งาม อ้าว งาม อ๋อนั่นควายตัวใหญ่ที่สุด ในบรรดาสี่ตัวเลยตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นรู้งานไงเห็นรถมาก็ชะเง้อคอแล้ว หมดยังย่าหมดยังฉลาม หมดแล้วป่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาคิดว่ามีอีกนะ เดี๋ยวพ่อจับมือเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อึ๊บ อ๋อยา ไปดูปลากันนู่นปลาอยู่ทางนู้น มาเลี้ยงปลาแล้ว ย่า มานี่แล้ว มอมอ ไปนู่นบ่อปลาอยู่นู่นเลยครับ ไปกันครับ อุโมงค์ปลา ส่วนทางซ้ายนั่นคือพระพิฆเนศนะครับผม มาแล้ว มากันเลยครับเพื่อนๆ เรามาเลี้ยงปลากันดีกว่า มาเร็วเลี้ยงปลาเร็ว เลี้ยงปลาไม่เล่นแมว เอาสีไหน เอาสีไหน อ่ะสีเขียวไป นี่เขามีที่ตาก ไปไปไปนี่ปลารออยู่นี่เลย อ่ะ
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the
ได้ไหม
horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
ได้นะ อ่ะเอามือง่ายกว่าเอามืองั้นเอามือเดี๋ยวล้างมือเอา
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses
เลี้ยงปลาทีละเม็ดเองเหรอครับ
couldn't put Humpty together
มาพ่อตักให้ไหม ไม่
Humpty Dumpty sat on a wall.
ปลากระเด็นนะ น้ำกระเด็นเลยนะ
All the king's horses and all the king's men
โอ้นี่ปลาสวายเปล่ามีปลาดุกด้วย นั่นปลาดุก นี่ปลาสวาย อุ้ย ส่วนนี้ฉลามเลยใช่ไหม
The king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
อ๋อมือง่ายอ่ะเดี๋ยวพ่อตักให้ทีนึง เรียกมันมากันก่อนนะ ว้าว
Humpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
สาดไปไกลๆหน่อย เดี๋ยวมันกระเด็นโดนน้ำมันกระเด็นโดนเรานะ เอาไกลแค่นั้นเลยอ่ะ
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men
พอช่วยตักนะ
put Humpty together again.
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't
งาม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 เร็ว
Again.
งามงามแล้วปลามารอเยอะแล้ว โอ้ยให้ทีละเม็ดเลยเหรอ
Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty
โอ้ นู่นเขาเอาอาหารปลามาทำ
again.
มาเป็นกระสอบเลยนะครับ
Audio Jungle.
เออ
Humpty Dumpty sat on
เลี้ยงน้อยเดี๋ยวปลามันไปทางนู้นหมดนะ
Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men
ทางนู้นก็เทยกกระสอบไปแล้วนะ
together again. Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
พระพิฆเนศ
Audio Jungle.
นี่ เลี้ยงแบบนี้นี่จะอยู่ยันเที่ยงเลยไหมเนี่ยฮะ
Humpty Dumpty had
ตักทีละ2 เม็ดเนี่ยนะ
ไก่
เอ้ยไกลมากเลยไกลที่ไหนนะมันร่วงอยู่ตรงนี้ อ่ะพ่อตักให้ไหม ไม่แล้วเราจะไปไหนอ่ะเปลี่ยนฝั่งเลี้ยงอ่ะ
On a wall. Humpty Dumpty had
อ๋อมาเลี้ยงฝั่งนี้บ้างนะ
king's horses and all the king's
เอา
couldn't put Humpty together
รอเลยฝั่งนี้รอกันเลยนะเฮ้ยตกใจอ่ะ
Audio Jungle.
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had
พ่อช่วยตักไหมครับ
All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together
ไม่อีกแล้ว ปลามันหิวแล้วเปล่ามันรอนานเลย
Audio
โอ้อันนี้ไกลไหมไกลอ่ะ
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together
ไกล
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
ไปเลี้ยงริมนู้นไหมร่มหน่อยไหม
Sat on a wall.
ไป <laughs> ร่มหน่อย
Had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
ร่มร่ม อ้าวสาดไปเลยปลาเห็นแล้วปลารอแล้ว
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Humpty Dumpty sat
ฉลามมาเลี้ยงปลาใช่ไหมครับ
Humpty had a great
ครับ
All the king's horses and all the king's
ปลาดุกเหรออ๋อฉลามมาเลี้ยงปลาดุกมีปลาดุกมีปลาอะไรมั่ง สวาย มีดิ มีปลาสวาย นั่นปลาดุก
Humpty Dumpty sat on a wall.
เนี่ยหนวดโอ้ย
All the king's horses and all the king's men
เอาล่วงอยู่บนนี้เลยมันรอนานแล้ว อ่ะพ่อช่วย เอามือไปเลยเดี๋ยวไปล้างมือเอาไหม เปียกหน้าไปหมดแล้ว เนี่ยแหละตรงนี้ล่มแล้ว ตรงนี้ล่มกว่าละ อ๋อมาแล้วปลามารอแล้วเร็ว เร็ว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 รีบเลยรีบเลย เนี่ยแหละตรงนี้ล่มแล้วนู่นเห็นไหมปลามาแล้ว งาบ โยนไปไกลๆหน่อยสิฉลาม เดี๋ยวปลามากัดเรานะ เดี๋ยวปลามันสะบัดน้ำมาโดนเราทำไงอะ ย้ายอีกแล้วอ่ะ อ๋อตรงนี้ร่มนะ ร่ม อ๋อฉลามเปลี่ยนที่เลี้ยงปลาไปเรื่อยเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ร่มกว่าตรงนู้นเหรอครับ ไม่อ่ะ <laughs> เอ้า ตักไม่ขึ้นนะ แล้วปลาหิวแล้ว ได้ไหมครับ ได้ตักได้อยู่นะ ปึ๋ม ตุ๋ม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 กันเลย <laughs> ไกลๆไงต้องให้ไกลๆไงไม่งั้นเปียกน้ำหมด มาพ่อตักให้ไหม และนี่ก็คือ บรรยากาศโดยรอบของวัดโพรงอากาศนะครับ ในระหว่างที่รอฉลามเลี้ยงปลา น่าจะเลี้ยงกันอีกหลายชั่วโมงเลย ตัวนี้ปากใหญ่มากเห็นไหม ปากมันใหญ่มากเลย อ้าวแล้วปลาจะได้กินไหมเนี่ย ปลาจะได้กินนะมันร่วงอยู่ตรงเนี้ย กิน กินกันกินกัน กินกันไกลๆหน่อย <laughs>
ใหญ่
เอาย้ายอีกแล้ว ย้ายไปไหนอ่ะ เราเลี้ยงนานมากเลยนะกระป๋องเดียวเนี่ย โอเค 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 ไปไกลแล้ว
ไก่
ไกล ไปกันครับ ฉลามเลี้ยงปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระพิฆเนศกันนะครับ ใช่ไหมใช่พระพิฆเนศไหม ใช่ พระพิฆเนศองค์ชมพูเลย เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาก่อนเดินในร่มก่อนไหม ฉลามหน่อยเขามีทางเดินให้เดินในร่มไหม อัพไปทางนู้นก็ไป ดูรถด้วยนะ แล้วแต่ไกด์เลยวันนี้ไปเลยไกด์พาไปเลย เอามาพ่ออุ้ม หยอดให้ตรงเซ็นเซอร์ด้วยนะนี่เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้
ได้
และตรงจุดนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นั่นมีทั้งห่านมีทั้งตัวเฮ่เลยเห็นไหม ห่าน เห็นไหมตัวเฮ่ตัวเล็กๆนู่นเห็นไหม ตัวเฮ่จะไปทำอะไรห่านนะฉลาม มีคนเฝ้าสังเกตการณ์อยู่นะ อ๋อตัวเฮ่มันจะขึ้นต้นมะพร้าวลูก โอ้มันขึ้นเร็วมากเลย มันขึ้นต้นมะพร้าวไปแล้ว โอ้ขึ้นไปถึงยอดเลยนะฉลามเห็นเปล่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้ตัวเฮ่ปีนขึ้นไปถึงยอดเลย
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกา